บ่จ้าก็ได้ค่ะ
มีหอยเดือมีด้วยครับมัน หอยเดืองามๆเลยครับ นี่แม่หอยเดือขายอย่างไรครับเนี่ย
หอยเดือ50 บาทก็ร้อยจ้า
อ๋อถุงหน่อย50 บาทนะครับเนาะ ถุงใหญ่100ครับหอยเดือมีเหรอเด้อครับเด้อตลาดนัดเช้าบ้านหัวนาแม่เราขายอยู่มุมพี่เด้อครับฟังทั้งมุมเด้อครับ ใครสนใจหอยเดือก็แวะมาได้เด้อครับเด้อโซนมุมมีกบหน้าผม
กบหน้าก็มีค่ะ
กบหน้ามี กบหน้าโลละ180ครับ แม่เพิ่นขายอยู่มุมฝั่งทิศตะวันออกนะครับขึ้นมาทางเหนือแล้วก็อยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ
ค่ะ มีปลาน้ำโขง
ปลาโขงมีนะครับเด้อมา ปลาขบครับผมปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาขบ
ผู้ช่วยรุ่นมันอยู่หม่องไหนวะ
มีนะครับปลาโขงมีนะครับฟังนี่
บ่ท่านจักข่อยบ่จักผมข่อยมาข่อยบ่ทันตีที่ดี
สีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านี้ครับ อยู่ตลาดนัดเช้า บ้านหัวนาเนาะครับเนาะ
เป็นคนหอยแรกๆก็เขาเข้า
ป๊าดนี่แม่ จิรอ จิรอจิโปมครับ ร้อยต่อร้อยเท่าใดครับมื้อนี้ ร้อยต่อ130 บาทครับมันมาใหม่ๆเลยครับ หลายแห่งนะครับจิรอมัน130 บาท โอ้หลายครับนี่ จิรอเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะมาเบิ่งโซนน้ำผีน้ำนะครับ โซนนี่ผมอยู่ที่ตลาดนัดเช้า บ้านหัวนาครับตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีพาพี่น้องเลาะมาเบิ่งโซน ของค้าของขายทั่วไปนำนะครับเนาะพาเลาะเบิ่งแต่โซนของปลา วันนี้พาเลาะมาเบิ่งโซนที่เป็น ขายของทั่วไปนำครับ ตลาดใหญ่นะครับตลาดนัดเช้า วันอาทิตย์บ้านหัวนานะครับ ข้าวหลามหลายนะครับช่วงนี้ข้าวหลามกำลังออกหลายหลายครับ ผู้สาวขายมีดขายปลานะครับ ข้าวเหมามีด้วยครับวันนี้ข้าวเหมา
นั่งรถมาเจอไปค่ะ
ของแห้งมีครับปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกปลาหวานนะครับปลาแห้งของแห้งมีครับตลาดนัด วันอาทิตย์บ้านหัวนาครับ พาพี่น้องเลาะมาเบิ่งโซนนี้นะครับบ่เคยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งจักเทื่อเนาะ มื้อนี้พามาฟังทางนี้นำนะครับ เฮ็ดบดมีนะครับมัน เฮ็ดบดอ่อนๆเลยนะครับเอ้า ได้ยังเว้ย
สายเปสายอูนี่ก็มีนะครับรถเข็นนะครับรถจกนะครับ
ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับมานี่ย่างบ่ค่อยทั่วครับ
รถตุ๊กตาก็มีนะครับโอ้ยหลายอย่างนะครับนี่บังเอาของนักเรียนคุณหนูนะครับ
ผมก็ย่างแต่ ฝั่งเดียวนะครับ
ทุกวันที่นั่นนะครับก็มีนะครับด้วยประแดกลุงจังตัวนะครับ
มื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาเบิ่งมุมทางนี้นำ ข้าวหลามหลายๆนะครับมื้อนี้ข้าวหลาม
แกงหมูบ่แกงนะครับเดี๋ยวบังเอานะครับ
ฮอดยามข้าวหลามแล้วนะครับเป็นข้าวใหม่นะครับข้าวหลามข้าวใหม่เขาเจ้าก็มีครับ
จ้า จ้า
ขาย ปลาครับปลาดุกปลานิล ครับพาพี่น้องเลาะเข้ามาเบิ่งโซนนี่จะเป็น ขายของสดนะครับ เข้ามาเบิ่งขายเนื้อนะครับพวกเนื้อพวกหมูจะอยู่ในนี้นะครับ อยู่แถวนี้เพิ่นจะขายอยู่ประจำนะครับวันธรรมดาก็จะอยู่ในนี้คือกันเนาะ เป็นพวกหมูสดเนื้อวัวสดนะครับ การลาบก้อยซอยจุมามุมนี้มาโซนนี้ได้นะ มันจะเป็นของสดครับ ไส้กรอกเนื้อแห้งก็มีครับ ครับ ครับพี่น้องในนี้จะเป็นพวกเนื้อนะครับผู้ใดมักซอยจุนะครับ เข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ
สายไฟ ที่นี่นะครับ ที่มาเมื่อติดเสื้อกับเสื้อกับที่ขายได้นะครับหลายอย่างอยู่นะครับ มานะครับ
แอร์เราขายผักสดๆอยู่ในนี้ก็มี นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่บ่เคยพาพี่น้องเขามาเลาะเลย มื้อนี้มีโอกาสก็เลยพาพี่น้องเลาะมาเบิ่งนำเนาะครับเนาะ เป็นอาหารทะเลก็มีนะครับ พาพี่น้องเลาะออกมาโซนข้างนอกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้า นะครับเป็นช่องทางกลางนี่ก็เป็น ของกินเป็นอาหารสำเร็จนำเนาะ ป๊าดก็มันจิโร่จิโปมนี่หลายแห้งหลาย ตลาดเช้าวันอาทิตย์ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับก็จะเป็น สีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านี้เนาะครับ อยู่ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ แถวนี้ผมบ่เคยพาพี่น้องเขามาเลาะเนาะครับเนาะ จะเป็นขายสินค้าหลากหลายนะครับในนี้มีผลไม้มีของป่านะครับเป็นรวมๆกันอยู่เสื้อผ้าก็มีนะครับ
ที่บ้านปลูกได้บ่
ได้เบิดน้ำบ้านบ่ได้มันว่างมันแจหัวแจสวนข้าป่า
ตัวนี้อีหยังเนี่ยครับแม่ ข่าบ่ครับ
เอามาแตะป่า <laughs> ใส่ฝุ่นใส่พลอยมันก็บ่งามก็สมค่าป่าน่ะ
โอ้ โอ้ข่าป่าอีแม่
นี่มันเป็นนอเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแทน
ปลูกได้ได้นี่เนาะครับ
ปลูกได้เบิด
หอมได้ข่าป่านี่
ปลูกได้เบิดหอมดี ไปตากซอยตากแดดเฮ็ดแจ่วบอง
เฮ็ดแจ่วบองโอ้หอมคักเลย อีแม่แล้วไปหาเองซั่นบ่อีแม่หรือปลูกไว้เรือนบ่
หอมดี โอ้ยบ่ได้ปลูกเด้อบักหลาไปหาอยู่ป่าพุ่นแหล้วพ่อมองมันจังได๋ได้มันอึดได้
โอ้ เอามือปลูกใส่ฝุ่นมันสิหัวใหญ่เด้นี่ แม่เราหาข่าป่ามาขาย
กอบักใหญ่งามหมดแล้ว ปลูกนำกันแต่หน้า พอได้หนึ่งมันกินแน่น่ะ มันจะเศร้า
นี่บักบกแมงมันของป่าอีแม่
โบกกะเศร้าบาทบักหลา
<laughs> บักบกก็20 บาทอีแม่แล้ว
ง่ายหนึ่งง่ายเฮ็ดเองง่าย
โอ้
มีแต่ถุงใหญ่ๆ
อีแม่พาเองสมบ่ครับเนี่ย
หัวดีๆผ้าเอง
เบิ่งครับบักบก
นั่งผ้าจนบ่เจ็บเจ็บเอว
<laughs> 3-4 ผ้าได้
เศร้าบาท
ถุงละ20 บาทเดี๋ยวได้แม่เด้อ
พอแนวหลายจักถุงแน่ยังหลายใหญ่บ่ได้ขายหยัง
อ่ะผมเอาถุงหนึ่ง ซื้อบักบกซอยแม่แล้วครับ
ปลาแล้วยายมาปลูกมาเฮ็ดแจ่วบองเอาเดียวบอกล่ะ
20 บาท ครับผม
บกก็เศร้าบาท
ได้บักบก ซื้อบักบกซอยแม่แล้วครับ
ขัวกินเบิ่งหนังเขาได้ขัวคู่มือ
<laughs> 3-4 ผ้าได้โอ้ยบักบก
ปลา มาตะดงบ่ใส่ฝุ่นใส่ฝอยมันบ่งาม
มีเอียนพร้อม
ได้มาบกถุงละเศร้า
เอียนถุงละจักบาทนี่แม่เอียน ถุงละ50 บาท
ถุงละเศร้าเฮ็ดได้หลายลูก
ตัวนี้ลาบปลาตองบ่ครับลาบเหนียว
ทั่วบ้าน ใหญ่ตัวมัน
ผู้เฒ่าเพิ่นมาเลาะนั่งขายเนาะครับเนาะผู้เฒ่าทั้งบ้านนะครับ ผู้เฒ่าบ้านเฮา หาเองขายเองครับ5 บาท 10 บาท
ข้างใน32ถุง50ไก่ตัวละ100เดียว
นี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านี้ครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาตำบลหัวนาครับ